ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้แอดมินนกจะพาทุกท่านนะคะมาชมธรรมชาตินอกเมืองนะคะ มา ชมสระหลวงนะคะ สระสาธารณชนนะคะที่ สาธารณชนที่ ที่เกษตรกรนะคะได้ทำการสูบน้ำไปทำการเพาะปลูกนะคะเพราะว่าตำบลคลองพิไกรนี่ส่วนมากก็จะทำอาชีพเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นไร่ถั่วนะคะไร่ข้าวโพดไร่อ้อยไร่สวนกล้วยนะคะแล้วก็ ทำพืช ทำ ปลูกผักนะคะปลูกผัก ทำอาชีพนะคะ แล้วก็ สระหลวงนี่นะคะเป็นสระสาธารณชนที่ ไร่เกษตรกรสามารถที่จะสูบน้ำนะคะไปหล่อเลี้ยงพืชนะคะตามที่แอดมินนกได้พูดข้างต้นนะคะอันนี้สระหลวงนี่เป็น สระที่ทุกๆคนสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะสระหลวงนี้ก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์ปลานะคะมีปลาหลากหลายชนิดตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่แอดมินนกสังเกตนะคะ ก็รู้สึกว่าปลานี่ดำผุดดำว่ายตัวใหญ่นะคะแล้วก็เขาจะเปิดให้มีการสัมสัมมนานะคะ ต้องมีการจ่ายเงินแล้วก็มีการจับปลากันก็เป็นที่สนุกสนานนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวแอดมินนกจะให้ทุกท่านนะคะพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามแอดมินนกอยู่นะคะให้ชมธรรมชาติกันเลยนะคะดูความสวยงามความเป็นธรรมชาติของสระหลวงเลยนะคะและ แอดมินนกบอกเลยนะว่าน้ำนี่จะใสสะอาดมากๆเลยค่ะโอเคเนาะ
ป่าอันนี้ป่าพยุงนะบอกค่ะเวลาถ่าย
อันนี้ก็คือเกาะกลางนะคะเกาะกลางแล้วก็ ก็ได้ทำการปลูก ต้นพยูงนะคะเอาไว้ให้คนที่มาท่องเที่ยวนะคะได้อาศัย ร่มนะคะ อาศัยร่มเงาเพราะว่า
ออกกำลังเหรอคะ
ตำบลคลองพิไก่ของเรานั่นคือจังหวัดกำแพงเพชรที่ค่อนข้างที่จะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะตอนนี้แอดมินนกได้มีโอกาสได้พาทุกท่านชมกันเลยนะคะ ให้ดูธรรมชาติเลยว่า สระหลวงนะคะ น้ำจะใสสะอาดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆเลยเนาะ วันนี้แอดมินนกก็พาทุกท่านนะคะพลัง เอฟ ซี มาชมสระหลวงกันเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะ จะพาทุกท่าน ชมบริเวณนะคะ รอบ รอบรอบสระหลวงกันเลยค่ะ สระค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เอาละ ทุกท่านจะเห็นเลยใช่ไหมคะ ก็จะมี ผู้คนที่อาศัยอยู่ตำบลคลองพิไกร จะมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ นี่คือต้นพะยูงนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าจะปลูกไว้ด้านกลางไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวหรือ พลเมืองที่อยู่ในตำบลคลองพิไกรนะคะ ได้มา อาศัยร่มเงานะคะ แล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจอย่างสระหลวงนี่นะคะ จะให้ดูกันเลยเนาะ ว่ามันบริเวณกว้างใหญ่มากๆเลย สวยงาม ป่าค่อนข้างที่จะชุกชุมเลยค่ะ ทุกท่าน แอดมินจากที่นี่ไปนะคะ ไม่ได้เข้ามาที่ตำบลคลองพิไกรนี่ น่าจะเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ มีโอกาสกลับมาเที่ยวท่องเที่ยวเมืองไทยแต่ก็ไม่ได้มาเพราะว่าตอนที่ช่วงที่มา ก็ติดโควิดนะคะ ก็เลยเข้ามาไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้ามาก็ต้องถูกกักตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะแอดมินนกก็เลยห่างหายมา พอกลับมาคราวนี้ก็รู้สึกว่า โอ้โหตำบลคลองพิไกรไฮโซนี่พัฒนาไปมากเลยนะ เพิ่งรู้วันนี้นะคะว่ามีสระหลวงแอดมินนกก็เลยต้องมาทำคลิปดีๆ ให้พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ ได้ติดตามรับชมกันเลยนะคะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นสระหลวงเนาะ กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ มันเหมือนบึงเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่บึงค่ะ มันเป็นสระหลวงนะคะ มันก็จะลายล้อมไปหมดเลย <laughs> คือด้านนู้นก็จะเป็นสระนะคะ แต่มองไม่เห็น โอเคเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ
จะสวยวันนี้เนาะตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะตอนน่าจะเป็นตอนเช้า